คำว่าไม่รู้จักพอคือบ่อเกิดแห่งความวุ่นวาย เรื่องราวของพ่อหนุ่มสายเฉ่มที่ใช้ชีวิตแบบเฉ่มๆและ slow life ไปวันๆแต่จู่ๆเขาก็ได้รับพลังปริศนาที่สามารถดลบันดาลทุกอย่างที่เขาอยากจะได้ แต่พ่อหนุ่มสายเฉ่มก็ดันไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรทำให้เรื่องราวมันโคตรจะมั่วและสับสนอลหม่านสดๆถ้าผมได้พลังมาคงจะขอสแวักแก๊กเป็นสิ่งแรก และเรื่องราวของพ่อหนุ่มสมองทึ่มจะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ พลังเพี้ยนเอเลี่ยนส่งข้ามโลก ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่พระเอกของเรา เขามีชื่อว่านิวคราเขาเป็นชายหนุ่มที่เบื่อการใช้ชีวิตและเลี้ยงชีพด้วยการเป็นครูในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง แต่ความจริงเขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นครู เพราะว่าอยากจะเป็นนักเขียนนิยายที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ก็ติดตรงที่ขี้เกียจเกินไป งานเขียนก็เลยยังไม่คืบหน้าสักทีทำแน่แต่ขอเป็นวันพรุ่งนี้นะ และถึงแม้ว่าชีวิตของพระเอกมันจะน่าเบื่อแค่ไหน เขาก็ยังมีสาวที่แอบปิ๊งและอาศัยอยู่ห้องด้านล่างห้องของเขาเปเดะเธอมีชื่อว่าแคทเธอรีน แต่ไม่ว่าพระเอกจะพยายามคุยกับเธอเท่าไหร่ ก็ยังไม่มีทีท่าว่าแคทจะสนใจในตัวของเขาสักที เรียกได้ว่าแห้วแดดทุกครั้งที่คุยกับเธอเลยก็ว่าได้ นั่นแหละครับ การใช้ชีวิตของพระเอกก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคนทั่วไป ก็คือมนุษย์เงินเดือนทั่วไปนั่นแหละ ส่วนสาวแคทก็ทำงานอยู่บริษัทที่ทำเกี่ยวกับข่าววงการนักเขียน แต่เจ้าของบริษัทอย่างยายป้าคนนี้ มันก็ไม่ได้ชอบอ่านหนังสือ หรือนักเขียนอะไรเลยสักนิด แต่ที่ทำเพราะตังค์ล้วนๆ ซึ่งมันก็ขัดกับหลักจรรยาบรรณที่แคทมี เพราะบริษัทนี้เน้นขายข่าวเสียหายของนักเขียน แกก็เลยรู้สึกไม่โอเค แล้วมายืนร้องห่มร้องไห้ที่ร้านสะดวกซื้อซะอย่างนั้น เรียกที่บังเอิญมาเจอพอดี ก็คิดว่าที่แคทกำลังร้องไห้ ก็เพราะว่าข้าวของในร้านนี้มันแพง จนเธอต้องร้องไห้ออกมา แม่งคิดได้ยังไงวะ แต่แคทก็ไม่ได้สนใจ และเดินหนีหายไปซะอย่างนั้นเป็นกูกูก็หนีในขณะเดียวกันที่บนอวกาศที่จู่ๆก็ได้มีบางสิ่งมาดูดเอาดาวเทียมไปใช่อย่างนั้น ซึ่งพวกมันก็ไม่ใช่มนุษย์เพราะมันคือเหล่าเอเลี่ยนตัวบักควายที่มีหน้าที่มาสำรวจดาวของสิ่งมีชีวิตทั่วกาแล็กซี่หน้าตาแต่ละตัวแม่งโคตรจะน่ารัก ซึ่งพวกมันก็พาศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์เพื่อวิเคราะห์ว่าโลกนี้ควรจะอยู่ต่อไปไหมเพราะถ้ามีสิ่งมีชีวิตโง่ๆบนดาว มันก็จะเกะกะระบบสุริยะเปล่าๆแม่งพูดอย่างกับดาวกูเป็นขยะ ซึ่งพวกมันก็ประชุมกันจนได้ข้อสรุปว่าถ้าอยากจะรู้ว่ามนุษย์มีดีพอที่จะอยู่ต่อไหมก็ต้องเอามนุษย์มาทดสอบสักคนเพื่อเป็นการพิสูจน์โดยจะให้เวลา10 วันแม่งกะจะตัดสินทั้งโลกด้วยคนคนเดียว มันก็เลยใช้เครื่องสุ่มและสุ่มได้พระเอกที่กำลังใช้ชีวิตแบบ slow life ซึ่งตอนนี้พระเอกมันก็ดันโดนรถเฉี่ยวพอดี และในขณะที่เขากำลังนอนเจ็บอยู่นั้นจู่ๆพลังจากเอเลี่ยนมันก็พุ่งเข้ามาใส่ที่มือของเขา ซึ่งไอ้พลังนี้มันก็ไม่ธรรมดา เพราะมันสามารถเนรมิตทุกอย่างที่พระเอกเอ่ยปากอยากจะได้ เรียกได้ว่าเสกได้ดังใจกันเลยทีเดียวเชียว พระเอกที่ยังไม่รู้ตัวว่ามีพลังก็แช่งรถที่เฉี่ยวเขาคันเมื่อกี้ว่าขอให้มึงล้อเบี้ยวพร้อมกับสะบัดข้อมือขวาเพราะมือเจ็บทำให้รถคันนี้ล้อเบี้ยวและขับโอนไปเอ็นมาซะอย่างนั้นอ้าวรถกูเป็นอะไรวะเนี่ยแต่มันก็ทำให้พระเอกมาทำงานสายผอ.ก็เลยด่าว่าพระเอกไปชุดใหญ่เพราะเขามาสายแบบนี้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งแม่งไม่โดนไล่ออกก็บุญและพอพระเอกจะเข้าไปสอนเขาก็ส่องไปเห็นว่าเด็กนักเรียนในห้องกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานพระเอกที่โคตรจะรำคาญก็เลยยืนอ่านหนังสือพิมพ์มันนอกห้องนี่แหละนั่นก็เพราะปกติเด็กพวกนี้ไม่สนใจการเรียนและเอาแต่เล่นแบบนี้ถึงแม้ว่าเขาจะสอนอยู่ก็ตามเล่นกันซะให้พอใจแล้วพอถึงตอนกลางวันเพื่อนของพระเอกที่ชื่อเรก็ได้ถามกับพระเอกว่าถ้าพระเอกสามารถเสกอะไรได้มึงจะเสกอะไร พระเอกก็พูดไปเรื่อยเปื่อยและบอกว่าถ้าเสกอะไรได้จริงๆกูขอให้หมาที่บ้านอ้วกออกมาเป็นงานเขียนเอาแบบครบทุกหน้าแถมยังบอกอีกว่าอยากให้พวกเอเลี่ยนระเบิดห้องเรียนของเขาทิ้งไปซะเพราะเบื่อเด็กพวกนั้นสดๆนั่นแหละครับยานเอเลี่ยนก็ยิงใส่โรงเรียนจนทำให้นักเรียนทั้งห้องที่พระเอกสอนตายห่ากันหมดเหมือนกับที่พระเอกพูดไว้เป๊ะเดะแต่บักเอเลี่ยนพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของพระเอกสั่งและคิดว่าเป็นความผิดพลาดของพวกมันเองดีนะมันคิดแบบนั้นไม่อย่างนั้นไอ้พวกนี้มันจะหาว่าพระเอกเป็นคนเลวและตัดสินด้วยการระเบิดโลกทิ้งแน่ๆเวลาต่อมาพระเอกก็กลับมาที่ห้องแล้วมาเห็นข่าวที่โรงเรียนของเขาระเบิดพระเอกที่กำลังมึนงงก็บอกกับเจ้าหมาที่ชื่อเดนิสว่าเรื่องนี้มันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูนะแต่เจ้าเดนิสก็เอาแต่เห่าเห่าเห่าพระเอกก็เลยลองพูดเล่นๆด้วยการสั่งให้ขี้ของเจ้าเดนิสเก็บตัวเองลงไปในชักโครกนั่นแหละครับขี้หมามันก็เดินดุกดิกดุกดิกแล้วก็โดดลงชักโครกไปซะอย่างนั้นอ้าวชิบหายแล้วกูสั่งขี้ได้แต่พระเอกก็ยังไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นและคิดว่าตัวเองต้องหลอนเพราะอะไรบางอย่างเขาก็เลยซดน้ำเก๊กฮวยเพื่อจะดับความฟุ้งซ่านให้หมดไปจากใจแต่เขาก็ดันมองไปเห็นงานเขียนที่เขาพูดขอไปเมื่อตอนกลางวันอ้าวมึงยังบอกนะว่ามึงอ้วกออกมาเป็นปึกแบบนี้กูเจ็บคอแทบตายพระเอกที่กำลังสับสนก็ลองสั่งให้น้ำเก๊กฮวยที่หกเลอะเทอะกลับเข้าไปอยู่ในขวดเหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่หนำใจและสั่งให้น้ำเก๊กฮวยไปเปลี่ยนขวดใหม่เพราะไม่อยากจะกินขวดนี้และก็ไม่รอช้าน้ำเก๊กฮวยขวดนี้ก็กระโดดดึงๆตรงไปที่ร้านน้ำขายเก๊กฮวยพระเอกก็วิ่งตามและเห็นว่าเจ้าขวดนี้มันพุ่งทะลุกระจกเข้าไปในร้านจนสัญญาณการขโมยดังพระเอกก็ตกใจและรีบวิ่งหนีออกไปจากตรงนี้แต่เขาก็ดันมาเจอตำรวจพอดีพระเอกที่โคตรจะปวดประสาทก็วิ่งหนีตำรวจแบบสุดชีวิตแต่ก็หนีไม่พ้นพระเอกก็เลยขอให้ตัวเองกลับมากินข้าวที่บ้านกับหมาทำให้เขาแวบมาแดกอาหารหมากับเจ้าเดนิสแบบนี้สงสัยจะอร่อยพระเอกที่ตอนนี้รู้แล้วว่าที่นักเรียนในห้องตายเป็นเพราะเขาเขาก็เลยบอกว่าขอให้นักเรียนทั้งหมดในห้องฟื้นคืนชีพแต่มันก็ไม่ได้ฟื้นมาแค่นักเรียนรุ่นที่เขาสอนเพราะผีรุ่นเก่าที่เคยเรียนห้องนั้นมาทั้งหมดก็พากันแหกหลุมศพออกมากันเต็มไปหมดแถมไอ้เจ้าผีพวกนี้มันก็ยังพากันตรงมาที่หอพักของเขาพระเอกที่เห็นก็ตกใจและขอให้เขาย้อนกลับไปก่อนที่จะเกิดเหตุระเบิดนั่นแหละครับพระเอกก็กลับมาโผล่ในวันที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่กับเรก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์วุ่นวายทั้งหมดค่อยยังชั่วในขณะเดียวกันที่แคทที่ตอนนี้กำลังเบื่อกับงานที่ตัวเองทำเป็นอย่างมากแถมตาแก่เพื่อนร่วมงานมันยังทำตัวตีเนียนเข้ามางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับเธอแต่จู่ๆก็มีผู้ชายคนนี้โผล่มาและทำท่าส่งซิกเพื่อให้แคทออกมาคุยกับมันซึ่งไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ก็เป็นคนที่แคทรู้จักมันมีชื่อว่าผู้พันแกรนและที่มันมาหาแคทที่นี่ก็เพราะว่าเมื่อหลายวันที่แล้วแคทเมาและลงไปสแวะแกกับมันแบบไม่ได้ตั้งใจทำให้บักแกรนเข้าใจผิดและคิดว่าแคทน่าจะมีใจให้กับมันแต่แคทก็บอกว่ากูไม่ได้ชอบมึงสแวะแกกันทีเดียวจะมาเคลมว่ากูเป็นเมียมึงไม่ได้แค่ทีเดียวเขาเรียกว่าทดลองใช้งานเฉยๆส่วนพระเอกที่กำลังจะเข้ามาสอนหนังสือตามปกติเขาก็มาเห็นว่าเด็กพวกนี้ก็เอาแต่เล่นกันเหมือนเดิมพระเอกก็เลยลองใช้พลังด้วยการขอให้นักเรียนในห้องนี้ทุกคนเป็นเด็กที่ชอบเรียนหนังสือเป็นอย่างมากและพอพระเอกเดินเข้ามาในห้องนักเรียนพวกนี้ก็โคตรจะเรียบร้อยเหมือนกับผ้าที่พับเอาไว้พระเอกก็เลยบอกให้ทุกคนอ่านหนังสือแบบอ่านมาให้หมดเลยทั้งเล่มนักเรียนพวกนี้ก็ไม่บ่นและพากันดีใจที่จะได้อ่านหนังสือเยอะสักขนาดนั้นแม่งโคตรจะไม่น่าเชื่อและพอถึงเวลาเลิกเรียนพระเอกมันก็ออกมาเห็นว่าตอนนี้ผอ.กำลังบ่นด่าครูคนอื่นๆพระเอกก็รู้ชะตากรรมว่าคงจะโดนเหมือนกันเขาก็เลยใช้พลังและบอกว่าต่อไปนี้ให้ผอ.พูดดีกับเขาแบบที่เขาทำอะไรก็ไม่ผิดและพอพระเอกเดินผ่านมาผอ.ก็รีบเข้ามาต้อนรับพระเอกและพูดชมเชยพระเอกอย่างต่อเนื่องแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอยู่ดีๆก็เปลี่ยนไป ซึ่งพระเอกที่เริ่มจะสนุกกับสิ่งที่ทำก็เลยใช้พลังช่วยเพื่อนเรด้วยการขอให้ครูสาวที่ชื่อพริงเกิลเทิดทูนบูชาบักเรเพราะบักเรมันชอบครูพริงเกิลแต่ครูพริงเกิลไม่เคยสนใจมันเลยสักนิดเดียวบักเรก็โคตรจะงงที่จู่ๆครูพริงเกิลเข้ามาหามันแล้วบอกว่าจะบูชามันเหมือนกับว่าเป็นศาลเจ้ายังไงอย่างนั้นเอาอะไรของมันวะและอีกสักพักพระเอกก็มาเห็นประกาศว่าตอนนี้ประธานาธิบดีหายตัวไปพระเอกมันก็เลยขอให้ตัวมันเองเป็นประธานาธิบดีซะเลยจะได้ไม่ต้องไปตามหากันให้ยุ่งยากและพอสิ้นคำขอจู่ๆบอดี้การ์ดก็บุกเข้ามาจับตัวเขาพร้อมกับเอาปืนมายิงใส่นักฆ่าที่พยายามจะมาลอบฆ่าประธานาธิบดีแถมยังเอางานเป็นกระตักมาให้พระเอกเซ็นเพราะประเทศชาติกำลังวุ่นวายแต่ตอนนี้มันก็วุ่นวายกว่าเพราะนักฆ่ามากมายก็แห่กันมาไล่ฆ่าพระเอกก็ทนไม่ไหวและโบกมือขอให้กลับไปเป็นคนเดิมไม่ปงไม่เป็นมันและผู้นำประเทศวุ่นวายชิบหายจากนั้นพระเอกก็มายืนอยู่หน้ากระจกและคิดว่าจะขออะไรดีซึ่งมันก็น่าจะเหมือนกับผู้ชายส่วนใหญ่ที่หำเล็กและขอให้หำของตัวเองใหญ่บัลลักกาแต่หำมันก็โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ทำให้พระเอกหน้าทิ่มเพราะหำมันใหญ่เกินไปจากนั้นพระเอกก็ใช้พรมองลงมาหาแคทแต่แคทก็ดันมองเห็นเขาเหมือนกันทำให้เธอตกใจแบบใจหายใจคว่ำพระเอกก็ตกใจไม่แพ้กันเขาก็เลยขอให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมและขอให้แคทลืมเรื่องนี้ซะเป็นใครใครก็ตกใจวันต่อมาพระเอกก็รีบดิ่งมาหาบักเรเพื่อจะบอกว่ากูมีพลังวิเศษแต่บักเรก็ไม่เชื่อพระเอกก็เลยโชว์พลังให้มันดูจนทำให้บักเรต้องอึ้งเพราะยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนไอ้สองตัวนี้ก็เลยมาที่สนามม้าและเสกให้ม้าทั้งสนามอยู่ในความควบคุมเรียกได้ว่าแทงกี่ทีกี่ทีก็ได้ตังค์แทนที่มึงจะเสกตังค์ซะน่าจะง่ายกว่าในขณะเดียวกันที่แคทที่ตอนนี้บักแรนก็มาตามตื้อเหมือนเดิมซึ่งมันก็ได้บอกว่ามันซื้อคอนโดสุดหรูไว้รอแคทเพื่อที่จะได้สแวกแกกันแบบโหมกระหน่ำ summer sale มันก็เลยให้กุญแจคอนโดกับแคทเอาไว้แต่แคทก็บอกว่าไม่ได้อยากจะสแวกแกกับมันอีกเพราะบักแกนมันหำเล็กเกินไปกูไม่ชอบคนหำน้อยส่วนครูพิงเกิลก็อาการหนักกว่าที่คิดเพราะแทนที่เธอจะหลงรักบักเรเธอดันบูชาบักเรปันเทพเจ้าอาการแม่งโคตรหนักเวลาต่อมาแคทก็มานั่งโกงกับเพื่อนสาวเพราะเบื่อกับการใช้ชีวิตเต็มทนที่ต้องมีทหารบ้าๆบอๆมาตามตื้อไม่เลิกเพื่อนสาวก็เลยแนะนำให้แคทขึ้นไปสแวกแกกับพระเอกที่เหมือนจะมีใจให้กับแคทจะได้ปลดปล่อยอารมณ์ที่อัดอั้นออกมาสักทีซึ่งมันก็ประจวบเหมาะที่ตอนนี้พระเอกมันก็กำลังว้าเวและอยากจะสแวกแกกับใครสักคนเพราะเบื่อกับการต้องมาเล่นชักเขยออยากจะลงสนามจริงสักทีเขาก็เลยขอให้แคทมันหลงรักโดยหารู้ไหมว่าตอนนี้พลังที่เขามีมันกำลังขัดข้องและใช้ไม่ได้เหมือนที่ใช้มาทั้งวันแต่จู่ๆแคทก็โผล่มาที่หน้าห้องและชวนพระเอกสแวกแกเองแบบไม่ได้ใช้พลังแต่พระเอกมันก็ไม่รู้และสแวกแกกับแคทแบบตายอดตายอยากเรียกได้ว่าแทบไม่ได้พักได้ผ่อนกันเลยทั้งคืนซึ่งมันก็ทำให้แคทได้เป็นนางเอกของเราไปในทันทีเพราะสแวกแกกับพระเอกได้ดุดันถึงใจสุดๆบักแรนที่แอบดูอยู่ก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างแบบเต็มตาแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้แถมยังร่วงลงตึกไปอีกต่างหากแม่งคนน่าสงสารเช้าวันต่อมาพลังมันก็กลับเข้ามาให้พระเอกใช้อีกครั้งพระเอกก็ใช้พลังตามอำเภอใจเรียกได้ว่าสำเริงสำราญกันเลยทีเดียวเชียวแต่เจ้าเดนิก็เห่าไม่หยุดเหมือนกับว่ามันต้องการอะไรบางอย่างพระเอกที่ไม่เข้าใจก็เลยขอให้มันพูดได้เหมือนกับมนุษย์ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกรู้แล้วว่าที่หมาตัวนี้เห่าก็เพราะว่าอยากกินขนมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยสักนิดพระเอกก็เลยเอาขนมให้มันกินแต่เจ้าหมาหน้ามึนก็ยังพูดไม่หยุดและบอกว่าเมื่อคืนน่ะมันเห็นพระเอกสแวกแกกับมนุษย์ตัวเมียมันก็เลยขอสแวกแกกับขาของพระเอกทีหนึ่งแบบว่าอยากจะกระเด้าขาพระเอกก็ไม่โอเค และบอกให้มันหยุดพูดเพราะเริ่มจะรำคาญแต่มันก็ไม่หยุดพูดเรียกได้ว่าพูดมากกว่าคนซะอีกแต่จู่ๆนางเอกก็มาหานั่นก็เพื่อจะมาสานสัมพันธ์กับการสแวกแก๊กอย่างหนักหน่วงเมื่อคืนและในขณะที่กำลังคุยกันอยู่จู่ๆบักเดนนี่ก็ตะโกนหาพระเอกและบอกให้พระเอกจัดการสแวกแก๊กแบบเมื่อคืนเลยนางเอกที่ได้ยินเสียงผู้ชายในบ้านก็ถามว่านั่นเสียงใครนี้พระเอกก็ไม่กล้าบอกว่านั่นคือเสียงหมาทำให้นางเอกสงสัยและคิดว่าพระเอกมันน่าจะเป็นเกย์และแอบซ่อนคู่ขาไว้ในห้องแน่ๆอ้าวเป็นเกย์ก็ไม่บอกซึ่งมันก็ทำให้เธอเสียใจและวิ่งหนีหายไปเสียอย่างนั้นพระเอกก็พยายามจะวิ่งตามไปเคลียร์โดยใช้พลังตามนางเอกไปแต่สิ่งที่เขาขอมันก็กว้างเกินไปทำให้เขาไปโผล่ตรงนู้นตรงนั้นจนสภาพต้องเละตุ้มเป๊ะแบบนี้แถมจู่ๆเขามาเจอบักเรบักเรก็เลยบอกว่ามึงรีบแก้พรที่ขอให้ครูพริงเกอร์บูชากูหน่อยเพราะตอนนี้กูจะเป็นบ้าตายอยู่แล้วแต่พระเอกก็ยังไม่ว่างและเสกให้เรกลายเป็นไส้กรอกซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับที่ครูพิงเกิลและลูกศิษย์ดันผ่านมาเจอพระเอกพอดีครูพิงเกิลที่เห็นรถของบักเรจอดอยู่ก็เลยบูชารถของบักเรถึงแม้ว่าบักเรจะไม่อยู่ตรงนี้ก็ตามแม่งโคตรแห่งความงมงายของจริงและอีกสักพักนางเอกก็กลับมาที่ห้องแต่เธอก็ดันมาเจอกับบักแรนที่มานั่งอยู่ในห้องของเธอได้ยังไงก็ไม่รู้นางเอกก็เลยล็อกประตูขังบักแรนไว้ในห้องเพราะเบื่อการตามตื้อของมันไม่ไหวพระเอกที่ได้จังหวะก็เลยชวนนางเอกไปกินข้าวที่ห้องนางเอกที่ไร้ทางเลือกก็เลยต้องมานั่งกินข้าวกับพระเอกแบบเลือกไม่ได้พระเอกที่ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรก็พยายามจะบอกความจริงเกี่ยวกับพลังที่เขามีและขอพรให้ห้องทำงานของนางเอกเลิศหรูสแมนแตนแต่ก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรมากจู่ๆบักแรนก็พุ่งทะลุหน้าต่างเข้ามาแล้วเอาปืนมาจี้พระเอกเอาไว้เพราะวันก่อนเห็นคาตาว่าพระเอกมันสแวกแกกับนางเอกโหดขนาดไหนแต่พระเอกก็ไม่กลัวและพูดท้าทายบักแรนเพราะคิดว่ามีพลังจะทำอะไรก็ได้นางเอกที่โคตรจะเบื่อก็เลยหนีออกไปจากตรงนี้ทิ้งให้สองตัวนี้ทะเลาะกันต่อไปแต่บักแรนก็สู้พระเอกไม่ได้และโดนพระเอกใช้พลังใส่จนเละตุ้มเป๊ะบักแรนก็เลยถามว่ามึงทำได้ยังไงพระเอกก็บอกว่าแค่พูดและโบกมือทุกอย่างก็เป็นไปในแบบที่กูต้องการไม่มีอะไรยากเลยสักนิดบักแรนก็เลยอาศัยจังหวะที่พระเอกเผลอทุบหัวของพระเอกจนสลบไปเฉยเลยจากนั้นมันก็จับพระเอกมาแอบที่คอนโดและมัดพระเอกเอาไว้เพื่อใช้พระเอกขอในสิ่งที่มันอยากจะได้พระเอกก็ทำที่มันบอกทุกอย่างนั่นก็เพราะกลัวว่ามันจะยิงหมาของเขาแม่งเอ้ยปล่อยให้มันตายไปเถอะมึงชุบชีวิตได้บักโง่เอ้ยซึ่งคำขอของบักแรนแต่ละอย่างมันก็ไม่ได้มีแก่นสารอะไรสำคัญเหมือนกับจะแกล้งพระเอกซะมากกว่าแม่งขอไปขอมากูกลายเป็นสภาพนี้เฉยเลยในขณะเดียวกันที่นางเอกที่มันทำงานตามปกติและเห็นว่าห้องทำงานของเธอเลิศหรูสแมนแตนเหมือนกับที่พระเอกพูดเอาไว้เป๊ะเดะนางเอกก็เลยรีบมาหาพระเอกที่ห้องแต่ก็ดันมาเจอกับบักเรที่เข้ามาแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าเพราะว่ากลัวการบูชาของครูพิงเกิลแต่นางเอกก็ไม่ได้สนใจและคิดว่าบักแรนจะต้องพาพระเอกไปซ่อนไว้ที่คอนโดแน่ๆเธอก็เลยรีบตรงมาที่คอนโดเพื่อจะช่วยพระเอกก่อนที่ทุกอย่างจะเละไปยิ่งกว่านี้และพอนางเอกบุกเข้ามาบักแรนก็บอกให้พระเอกขอให้นางเอกมารักกับมันแบบหัวปักหัวปั๊มพระเอกก็ไม่มีทางเลือกและขอตามที่มันอยากจะได้ถึงแม้ว่าจะไม่อยากขอแค่ไหนก็ตามนางเอกที่ตกอยู่ในคำขอก็เข้าไปบุกจู่โจมบักแรนและพยายามจะสแวกแก้กับมันให้ได้พระเอกที่ได้จังหวะก็เสกให้บักแรนกลายเป็นหมาหน้ามึนและขอนู่นนี่นั่นให้กลับมาเข้าร่องเข้ารอยซึ่งมันก็ทำให้บักเรโล่งใจเพราะครูพิงเกิลก็กลับมารังเกียจบักเรเหมือนกับที่เธอเคยรังเกียจเหมือนเดิมเกลียดกูซะยังจะดีกว่าแต่ถึงพระเอกจะทำทุกอย่างให้กลับมาเหมือนเดิมนางเอกก็ยังไม่โอเค เพราะไม่รู้ว่าพระเอกได้ใช้พลังกับเธอหรือเปล่าพระเอกก็พยายามตื้อแบบไม่ใช่พลังอะไรทั้งนั้นนั่นก็เพราะสิ่งที่เขาต้องการก็คือความรักจากใจของนางเอกไม่ใช่รักเพราะถูกบังคับแต่พระเอกก็ยังคิดไม่ออกว่าจะง้อยังไงก็เลยมานั่งบ่นกับเจ้าเดนิสและคิดได้ว่าเขาจะใช้พลังเพื่อคนทั้งโลกแต่มันกลับไม่ใช่สิ่งดีเพราะเมื่อใดที่เขาขอพรให้คนทั้งโลกมันจะส่งผลกระทบมาที่อีกขั้วหนึ่งทันทีอย่างเช่นขอให้คนทั้งโลกไม่อดอยากมีอาหารกินมากมายคนทั้งโลกก็จะอ้วนฉุดจนกลายเป็นหมูหรือขอให้โลกนี้ไม่ร้อนมันก็จะกลายเป็นว่าโลกจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งขออะไรก็ไม่มีความพอดีเลยสักนิดพระเอกก็เลยขอทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่ากูมันโง่มีพลังแต่ใช้ไม่เป็นซึ่งพระเอกที่เบื่อกับชีวิตเสียงเคร่งก็เลยเลือกที่จะจบชีวิตด้วยการกระโดดพุ่งเหลาลงสะพานเจ้าหมาที่เห็นก็รีบกระโดดตามแต่มันก็ต้องซวยพระเอกที่ต้องว่ายน้ำไปช่วยมันเพราะเจ้าเดนิสบอกว่ามันว่ายน้ำไม่เป็นแม่งนึกว่าจะมาช่วยเจ้านายที่ไหนได้กระโดดลงมาเป็นภาระในขณะเดียวกันที่กลางอวกาศที่ตอนนี้ก็หมดเวลาของการทดสอบแล้วซึ่งพวกเอเลี่ยนก็ได้ตัดสินว่ามนุษย์โลกนั้นโง่เกินกว่าที่จะอยู่ต่อมันก็เลยสั่งให้ระเบิดดาวโลกทิ้งซะโดยที่สิ่งมีชีวิตทั้งโลกมันก็ไม่ได้รู้ตัวเลยสักนิดว่าจะโดนระเบิดเพราะพระเอกมันห่วยแตกซึ่งพระเอกที่กำลังเซ็งก็ยังมัวเครียดเรื่องการง้อนางเอกบาเดนี่ก็เลยบอกให้พระเอกมอบพลังให้มันซะจะได้เครียดแค่เรื่องเดียวไม่ต้องคิดเรื่องการใช้พลังให้ยุ่งยากอีกต่อไปพระเอกก็ดันโอเคและมอบพลังให้กับเจ้าเดนิสซะอย่างนั้นเจ้าเดนิสที่ได้พลังมาก็ไม่อยากจะให้เจ้านายเครียดอีกแล้วมันก็เลยขอให้ต้นกำเนิดพลังนี้โดนทำลายนั่นแหละครับยานเอเลี่ยนแห่งกาแล็กซี่ก็ระเบิดและลามต่อไปทั่วทั้งจักรวาลเรียกได้ว่าสูญสิ้นเผ่าพันธุ์เหล่าเอเลี่ยนที่ครองจักรวาลเลยก็ว่าได้จบปัญหาทุกอย่างด้วยหมาเวลาก็ผ่านไปพระเอกก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมตามปกติโดยที่ไม่ต้องไปง้อนางเอกให้มากซึ่งมันก็ทำให้นางเอกหายงอนไปเองและตกลงปลงใจที่จะคบกับพระเอกเพราะอยากจะจัดหนักจัดเต็มกับพระเอกเหมือนคืนนั้นขี้เกียจงอนและถึงแม้ว่าทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วบักแรงก็ยังไม่หายจากการเป็นหมาเจ้าเดนิสก็เลยปลอบใจและบอกว่าเดี๋ยวกูจะสแวกแกกับมึงถึงแม้ว่ามึงจะเป็นตัวผู้เหมือนกูก็ตามอ้าวชิบหายละกูแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ